สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถกันนะครับคลิปที่สองของวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Ford Focus Ecoboost นะครับเป็นล้อตัวท็อปขอบสิบเจ็ดนะครับล้อตัวนี้นะครับถ้าจะไม่ผิดออกมาเมื่อประมาณ น่าจะต้องมี ห้าหก ปีที่แล้วอ่ะนะครับถ้าผมจะไม่ผิดนะเปิดตัวใหม่ๆนะครับตัวนี้นะครับล้อตัวนี้เริ่มหายากนะนะครับสภาพดีๆสวยๆนี่หายากแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อฟอร์ดแท้นะครับมีสัญลักษณ์ฟอร์ดอยู่นะนะครับแล้วก็เป็นล้อขอบสิบเจ็ด นะครับขอบสิบเจ็ดนะครับกว้างเจ็ดนิ้วนะครับออฟเซ็ตห้าสิบนะครับ สวยงามนะครับลูกค้าหลายท่านเวลาใช้รถฟอร์ดนะครับยังไม่ทราบนะครับว่าห้ารูตรงนี้ของฟอร์ดมันไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับคือเขาเป็นเฉพาะของเขาคือห้ารูร้อยแปด นะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง นะครับคือร้อยแปดมิล นะครับนั่นหมายความว่าถ้าคุณไปใส่ห้ารูที่เป็นระบบอื่นมาใส่ไม่ได้นะครับรถ Ford Focus ต้องใส่ของเขาเท่านั้นนะครับลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนทักมาได้นะสินค้ามีบริการของเก่าเทิร์นได้ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียน ครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่นะนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ